นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะ ที่ป้านาบอกว่าเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกที่ป้านารับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่งบาทที่ระลึก รับซื้อเหรียญละสี่บาทต้องคละวาระมาแบบนี้นะคะคละวาระรับซื้อเหรียญละสี่บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ป้านาแยกออกป้านาบอกเมื่อกี้ค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ โปรยข้าวเสด็จนิวัตสามรอบ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ เสด็จนิวัตเมื่อกี้ป้านา อ๋ออ่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ดับเบิลยู เอช โอ รับซื้อเหรียญละ ละยี่สิบบาท ค่ะ นี่ก็จะมีเนี่ยค่ะเหรียญนี่เก็บได้นะคะเก็บได้เก็บรอรอรอกระแส รอจังหวะรอโอกาสได้อยู่ค่ะเก็บได้ ป้านามีคนมาสั่งนะคะมีคนสั่งหาเก็บเหรียญนี่อย่างเดียวเลย เนี่ยค่ะเหรียญพระเทพเนี่ยค่ะ เขาเอ่อจุฬาภรณ์ด้วยจุฬาภรณ์สองบาท เขาเขามีแต่เราก็ขายไม่แพงเนาะที่เขามาตามเก็บที่เขา ที่เขามาสั่งไว้เพราะว่าราคายังไม่สูงนะคะเขายังเก็บได้อยู่ ตอนนี้ราคายังไม่สูงเนี่ยค่ะถ้ามีโอกาสเก็บเก็บไว้ก่อนเลยนะคะทุกคน ไว้รอกระแสพอมีกระแสตูมขึ้นมานะคะออกขายเลยค่ะถ้าทุกสิ่งอย่างนะคะไม่ว่าอะไรนะคะถ้าช่วงที่มีกระแสนะคะอย่าหาซื้อเข้าค่ะ
จุดที่แจ็ค
อย่าหาซื้อเข้าขอให้ ขายออกค่ะ
ตรงนี้ลูกขับรถทับเขาอ่ะ
นะคะ
ทับเขาเอาไม่ได้แค่ทับด้วยเริ่มจากก่อนมาถึงเนี่ยขับชนมาก่อนเลย ขับชนมาก่อนเลย
เนี่ยค่ะเหรียญหนึ่งบาท ที่ระลึกคละวาระนะคะรับซื้อนะคะเหรียญละ สี่บาท เอนี่เลยนะคะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกที่ป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ อันนี้เขาไปล้างขัดแต่เขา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 ไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนนะคะแต่เขาขัดอะค่ะขัด ขัดให้เงา เหรียญเนี่ยเหรียญเหรียญเสด็จนิวัฒน์เนี่ยเขาเป็นเหรียญ เขาเป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญที่มีพุทธคุณ นะคะเนี่ยรอยเขาไปเชื่อมห่วงเขาตัดออกเชื่อมห่วงแฝนคอค่ะเป็นเครื่องรางของขลังค่ะ เหรียญเสด็จนิวัฒน์ รู้สึกว่าเขาจะไปแจกทหารตำรวจอะไรเงี้ยค่ะชายแดนโดยประมาณ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะเขาเคยเคยมีข่าวเหรียญนี้นะคะเหรียญเสด็จนิวัฒน์เคยราคาสูงถึง เกินห้าร้อยบาทนะคะแต่ช่วงสั้นๆแป๊บเดียวนะคะตอนนี้ก็ลงมาเป็นราคาปกติแหละจำนวนผลิตเขาเยอะมากไงเขาผลิตถึง จำนวนผลิตถึงสี่ล้านเหรียญ ค่ะ จำนวนผลิตถึงสี่ล้านเหรียญนะคะส่วนเหรียญต่อมาก็เป็นสามรอบสามรอบนี้ก็จำนวนผลิตถึงสามล้านเหรียญค่ะผลิตไม่น้อยเลยนะคะเนี่ยค่ะป้านารับซื้อในราคาเหรียญละยี่สิบบาท แล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ ด้วยเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญละยี่สิบบาทนะคะก็จะมี จะมีเสด็จนิวัต
บอกว่า
สามรอบโปรยข้าว ดับเบิลยู เอช โอ สองพันห้าร้อย ค่ะ รับซื้อในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาทนะคะเหรียญส่วนเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกต่างๆแบบนี้รับซื้อเหรียญละ สี่บาท ตามนี้ค่ะชัดเจนที่เขาบอกมาว่ารับซื้อเหรียญอย่างเนี้ยคนมาถามป้านาเยอะเลยเหรียญนี้เขามีคนรับเป็นแสนจริงไหมป้านาบอกไม่รู้นะคะไม่รู้จริงๆ แต่ป้านาไม่รับป้านารับสี่บาทเขาบอกเป็นไปได้ยังไงสี่บาทเขาขายกันเป็นเป็นแสน ก็บอกว่าป้านาไม่รู้ไงถ้าคุณรู้จากไหนก็ต้องไปตามเพจนั้นเนาะเพราะว่าของป้านานะรับสี่บาท แล้วคุณคิดดูว่าถ้าเขารับเป็นแสนจริงๆเนี่ยของป้านาเนี่ยมีเป็นเข่งแบบเนี้ยเอาไปขายเขาได้นะซื้อป้านาไปสิแล้วก็ไปขายเขาใช่ไหมคะเอาง่ายๆเลยงี้ของป้านามีเยอะแยะอย่างนี้ถ้าเขาราคาขนาดนั้นป้านารวยแล้วห้ามโอนตังให้เขาเด็ดขาดนะคะทุกคน ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ตังในบัญชีเราอะเราอย่าไปโอนให้เขาโอนให้เขาทำไมเนาะ เราซื้อของเราจ่ายตังถูกแต่ถ้าเราขายของเราต้องได้ตังนะคะเราขายของแล้วเราจะไปโอนตังให้เขาไม่ใช่เรื่องละค่ะนะคะเหรียญห้าบาทเนี่ยค่ะเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะคะเป็นนิกเกิลแบบนี้นะคะรับซื้อในราคาเหรียญละเจ็ดบาทค่ะ
มันมันจะไม่ชินนะครับแบบนี้มานาน
เหรียญห้าบาทรับซื้อเจ็ดบาทเหรียญ สิบบาทรับซื้อเหรียญละสิบ สามถึงสิบห้าบาทนะคะสิบบาทที่ระลึกมีไหมอ่าไม่มีมีอันนี้มีครุฑ ครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะรับซื้อเหรียญละ ครุฑอันนี้ครุฑ ครุฑเฉียงปีสองสองและสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบสองบาทค่ะ โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะป้านาจะพยายามทำ ทำคลิป รับซื้อแบบนี้แหละค่ะทำคลิป ป้านารีวิวเฉพาะส่วนมากนะคะคลิปที่ป้านาทำจะรีวิวที่คนส่งขายเพราะจะได้รู้ด้วยว่าคนนี้ส่งมาแล้วเหรียญมีเหรียญอะไรบ้างเพราะต้องถ่ายรูปให้เขาดูด้วยแล้วถือโอกาสรีวิวแล้วก็ทำคลิปลงไปด้วยเลยในเวลาเดียวกันนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ